สถานการณ์โควิดก็ยังระบาด โรงพยาบาลก็ยังไม่อยากไป แล้วถ้าปวดท้องโรคกระเพาะจะซื้อยากินเองก่อนได้ไหม สวัสดีค่ะ หมอนุ้ย หมอทางเดินอาหาร วันนี้ก็เป็นตอนที่สามของหมอนุ้ยชวนคุย วันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง จะซื้อยากินเองเบื้องต้นรักษาโรคกระเพาะได้หรือไม่ และจะเลือกซื้อยาอะไร ปวดท้องโรคกระเพาะสามารถซื้อยากินเองได้นะคะ ถ้าอาการปวดท้องเป็นๆหายๆ และมีตัวกระตุ้นที่ชัดเจน เช่น กินอาหารรสจัดหรือมีความเครียดและมีอาการปวดท้อง และที่สำคัญต้องไม่มีสัญญาณอันตราย เช่น ปวดท้องรุนแรง หรือถ่ายอุจจาระสีดำ สัญญาณอันตรายที่บ่งบอกว่าอาจจะไม่ใช่โรคกระเพาะอาหารธรรมดาธรรมดานั้น สามารถติดตามได้ในตอนต่อไปของหมอนุ้ยชวนคุยค่ะ ส่วนใหญ่อาการจะดีขึ้นหลังกินยาประมาณหนึ่งสัปดาห์ พออาการดีขึ้นหยุดยาได้นะคะ หลังจากนั้นถ้ามีตัวกระตุ้นใหม่สามารถนำยาเดิมกลับมากินได้ใหม่ แต่ถ้ากินยาแล้วอาการไม่ดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ อันนี้แนะนำให้มาพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยและรักษาเพิ่มเติมต่อไปค่ะ เราจะเลือกใช้ยาอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะอาการปวดท้องเป็นลักษณะไหน ถ้าอาการปวดท้องเป็นลักษณะปวดแสบท้องเป็นหลัก อันนี้เกิดจากกรดนะคะ ก็จะแนะนำยาสองกลุ่ม คือกลุ่มที่หนึ่ง ยาลดการหลั่งกรด กลุ่มที่สอง ยาลดความเป็นกรด ยากลุ่มแรกนะคะ คือยาลดการหลั่งกรด ยากลุ่มนี้ไปลดต้นตอไม่ให้เซลล์กระเพาะหลั่งกรดมากเกินไป ยากลุ่มนี้มักลงท้ายด้วยคำว่าโซ เช่น โอมิพราโซล แลนโซพราโซล ลาบีพราโซล เป็นต้น ยากลุ่มนี้แนะนำให้กินยาก่อนอาหารเช้าอย่างน้อย สามสิบ นาที ไม่แนะนำให้กินยาหลังอาหารนะคะ ยากลุ่มที่สอง คือยาลดความเป็นกรดในกระเพาะ ยากลุ่มนี้เป็นยาที่มีความเป็นด่าง เลยทำให้ความเป็นกรดในกระเพาะลดลง ยาที่รู้จักโดยทั่วไปก็ได้แก่อะลัมมิล แอนตาซิน หรือยาธาตุน้ำแดงนะคะ ยากลุ่มนี้แนะนำให้รับประทาน สาม เวลาหลังอาหารค่ะ ทีนี้หากไม่ใช่อาการแสบท้อง แต่เป็นอาการปวดอืดแน่นท้องแทน แนะนำให้ใช้ยาสองกลุ่มนะคะ หนึ่ง ยากระตุ้นการบีบตัวของกระเพาะอาหาร หรือ สอง ยาช่วยขับลมค่ะ ยากลุ่มแรกคือยากระตุ้นการบีบตัวของกระเพาะอาหาร ทำให้กระเพาะอาหารทำงานได้ดีขึ้น ทำให้อาการอืดแน่นท้องลดลง ยาในกลุ่มนี้เช่น ดอมเพริโดน หรือชื่อการค้าที่คุ้นเคยคือโมทิเลียมเป็นต้น ยาในกลุ่มนี้แนะนำให้กินยาก่อนอาหาร สามสิบ นาทีเช้ากลางวันเย็นค่ะ ยากลุ่มที่สองนะคะ คือยาขับลมตามชื่อเลยนะคะ ก็ช่วยขับลมในกระเพาะอาหารทำให้อาการอืดแน่นท้องลดลง ยากลุ่มนี้เช่นไซเมทิโคน หรือที่ชื่อการค้าที่คุ้นเคยกันก็คือ แอร์ เอ็กซ์ หรืออาจจะใช้ยาสามัญประจำบ้านก็คือยาธาตุน้ำขาว โดยแนะนำให้กินยาหลังอาหารสามเวลาเช้ากลางวันเย็นค่ะ อย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ หากกินยา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วอาการไม่ดีขึ้น แนะนำให้มาพบแพทย์ การปรับพฤติกรรม เช่นการลดความเครียด การกินอาหารที่ตรงเวลา หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด ลดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน แอลกอฮอล์ หรือน้ำอัดลม ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ อย่างไรก็ตามฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจ ฝากเป็นกำลังใจให้หมอนุ้ย หมอใจดี ที่ห่วงใยทางเดินอาหารของทุกคน ดูแลตัวเองด้วยนะคะ